สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ FolkChannelTH นะคะ
อุ๊ยตายแล้วนะมีคนเปิดช่องให้ด้วยนะด้าไปแล้วนะโฟกนะเดี๋ยวนี้เราดังใหญ่แล้วนะ
ต่อเลยค่ะ
ใจเย็นนะแขกรับเชิญ
นะครับนะก็วันนี้กับ FolkChannelTH นะครับนะอยู่กับผมสล็อตทีวีครับเลนโกครับแล้วก็น้องเพนนะฮะน้องเวทน้องเตยนะครับนะเหมือนกูเป็นเจ้าของช่อง
ครับผม
ดีมากเลย ไม่ต้องพูดอะไรสักคำผมจะชอบชอบ
นะครับน้อง
พร้อมยังพร้อม
วันนี้อยู่กับเกม ROBLOX กับ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
map Tower Defense นะครับ
อ่า Tower Defense นะครับนะ
คุณลืมเรียก
อันไหนด้านนี้เลย
map นี้ใช่ไหมครับ
นะอ่าเราจะมาแพ้กันนะฮะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ต้องชนะสิ
นะ
หากว่าเรากำลังจะสบายจะตบมือพัน
แปะแปะ
แปะแปะ
นั่นไง
มีคนตบด้วย
ฮันเน่
ใครวะตบใหญ่ไม่รู้
ย่อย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  ย่อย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 
เย้ย
สตาร์ทเครื่องแป๊บแอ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 บ
ย่อย ย่อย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 
เดี๋ยวขอตัดไปตอนอยู่ในเกมแล้วนะครับผม
เงี้ยว
เอ่อ เนื่องจากต้องเปลี่ยนเน็ตแมทไม่ต้องถามนะทำไมเปลี่ยนนะครับ เน็ตผมหลุดเมื่อกี้
โอ้โอ้มันแอบหนีไปเข้าห้องน้ำมาครับท่านผู้ชม
ไม่น่าใช่แล้วครับคุณหรือเปล่าคุณบ่น
อ๋อไม่ใช่
อืม
นั่นแหละบ่นอยากเข้าห้องน้ำอยู่คน
ใช่
ใช่ใช่
เดียวเลย
ปวดท้องไงปวดท้องปวดท้องเออ
ปวดท้องขี้
ปวดท้อง ขอเข้าตั้งครึ่งชั่วโมง
เตย เตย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 เงี้ยว
อืม ค่ะ
เงี้ยว
เงี้ยว
แหมก็มาแล้วปวดท้องเดี๋ยวกูมา หยอกนะครับท่านผู้ชมยังหยอก
ไปกินอะไรมาเลยเนี่ย
อีวันหนึ่งเปลี่ยนท่านั่งก่อนแป๊บนึงนะ
ส้มตำส้มตำกลางวัน
หึ
ท่านั่งนี้ไม่ไม่ work อะ
เลด
แล้วใครมายืนโอ้แจ็คเอารถรถมายืนตรงนี้แล้วรถ
มึงเห็นเป็นโรถได้ไงวะนะ
เดี๋ยวไปเป็นแจ็คไปเป็น
แจ็คแป๊บโฮ
อ่า อันนี้คือแจ็คกับโรถนะท่านผู้ชมฮะ
ไม่ไม่ดูครับไม่ไม่ไปดูครับ
อืมแล้วไม่คิดไม่มีใครคิดจะวางอะไรกันบ้างเลยอะ
นั่นแหละสิ
ไม่มีตังค์ครับพี่
เพนเพนกับกูรู้สูตรกันใช่ป่ะ
อ่ารู้รู้รู้กัน
ใช่ไหม เฮ้ยยังไงต้องชนะมันเชื่อกูดิชนะอยู่แล้วล่ะระดับผมแล้ว แพ้ทุกรอบอะไม่ใช่
นะ
ใช่
ไม่นะ
ครับตอนนี้ก็ อ่าเป็นเวลาห้าทุ่มนะฮะ
ขณะนี้เวลายี่สิบสาม
เอ้า
จะเที่ยงคืนแล้วจะเที่ยงคืนแล้วจะเที่ยงคืน
นาฬิกาสี่สิบสองนาที
จะเที่ยงคืนแล้วนะที่เราตื่นมาอัดกันนะเราไม่ได้นอนนะไม่
หน้าตากำลัง
ยังไม่ได้
ไม่ใช่ไม่
บุ้งกิ่ง
นอนครับ
ไม่ใช่ตื่น เราไม่ได้นอนนะ
เขาเรียกว่าตอนกลางวันเขาไม่ค่อยได้ว่างซะมากกว่า
เดี๋ยวกูมาโฟกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
น่าสงสารนะเขานะคะ
หยอกนะท่านผู้ชม ใช่ไหมสงสารไหมเตยสงสารพี่ไหม
ไม่
อืมน่าสงสาร น่าสงสารก็พอมากกว่าที่ต้องมาคอยนั่งลำบากขนาดนี้
เนาะอืมเห็นไหม พี่ปวด อะไร อะไรเนี่ยเตย
ไม่เก็ตว่ะ
ไม่รู้
ไม่เก็ต
ก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังพูดถึงอะไร
ไม่เก็ต ไม่เก็ต โอเคครับเรากลับมาโฟกัสที่เกมต่อครับท่านผู้ชมครับ
เออแป๊บนึงนะขอโทษนะครับพี่เลนครับไม่กี้ส้นตีนติดคอเหรอครับ เออว่าเรียนสองสองอะ
เอาหนักกูเด้อ เล่น
อ้าวไอ้เหี้ยพี่เลนจะตายแล้วใช่ไหม
ไอ้สัส
อ้าว
ขอพรุ่งนี้
ทุกคนครับ
เลนกูว่าเรากูลืมเอาอะไรมาเลน
อะไร
ลืมเอาดีเจมา
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรพี่ดีเจยังมีอีกเพียบ
สุดยอด
นี่ลูกกูรอบที่แล้วเขาชนะเพราะตัวนี้แหละ
เหรอ
เออ
ไม่น่าเชื่อถือ
<chuckles>
รอบที่แล้วถ้ากูขายป้อมปืนกับตัวมินิกันทิ้งจะเป็นไงน้อ
ก็ Happy Birthday ทิ้งมาเกิด
อืม จะจะอันนี้ก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไรนะ
ใช่ไหมใช่ไหมเนาะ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 เตยเนาะเนาะเนาะ
ใช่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 จะทิ้งก็ได้เรื่องของพี่
เออ กูว่านะโอ้
ว่า
อืม
ไม่พูดไม่พูดดีกว่า ไว้พูดหลังไมค์ไว้พูดหลังไมค์
อืม
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตรงที่อ่าเกมไวกว่านี้แป๊บนึงนะฮะ
อะไรเหรอ
ได้เลยครับเดี๋ยวเราตัดเหมือนกันนะครับผมอ่าตอนนี้ตัดมาที่
ดีดนิ้วอีกใช่ไหม
เออภาษาไทยมันบอกรอบที่สิบเราก็จะพูดว่ารอบที่สิบ กับเลือดที่หายไป
โดนกิน <chuckles> เลือดโดนกินเนี่ยนะ
เอ้ย
มันบั๊กหรือเปล่า
รู้สึกจะบั๊กอะดิแมปบั๊กเลือดแม่งลดเองอัตโนมัติ
เออ นั่นน่ะสิเนาะ แล้วทำไมกูต้องมาอัดเกมตอนกลางคืนด้วยนี่วะ
<chuckles> นี่แหละนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ตอน
<chuckles> เหตุผลทีมงานไอ้ไม่ใช่ทีมงานใช้คำว่าพวกผมใช้คำว่าจะไม่เคยนัดกันละอัดเกม นึกจะอัดก็อัด <chuckles> จะไม่มีการนัดล่วงหน้า
อยู่ดีๆว่างตรงกันก็อัดทันที
ใช่ครับเพราะเมื่อกี้
พี่ต้องเข้าใจด้วยว่าเรานอนเช้าแล้วเราแล้วเราเล่นกลางคืน
ใช่ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
ตอนกลางวันคือเวลานอนครับผม
ใช่ครับนั่นคือถูกต้องครับ
เอ๊ะมีมีแค่มีแค่หนูคนเดียวสินะที่แปลกปลอม
อุ๊ยไม่แปลกหรอกครับดีแล้วครับอยู่อยู่ด้วยกันนี่แหละครับพอเตยอยู่นี่พี่มีกำลังใจเล่นเล่นเกม
อืม จาน อืม อืมทำไมอ่ะ
พี่โบ๊ทร้ายกาจนักนะ
เปล่า ร้ายกาจนักนะ
อืม เอ๊ะ
ร้ายกาจ
ร้าย
ร้ายกาจ
ได้ได้กานะแก
เดี๋ยวกูมาโอ้โฮครึ่งชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเหรอโบ๊ท
หยอกหยอกหยอก
แป๊บนึงนะผมขอเปลี่ยนท่านั่งก่อนว่าท่านั่งนี้นั่งไม่ค่อยสบายใจ
อา อืม
มันมันเหมือนนั่งแล้วเดี๋ยวจะขาชาใช่ไหมแบบนั้นไหม
มัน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 ตึงๆใช่ไหม
อืม เอ๊ะเนี่ยมันจะตึงๆหน่อย
อะไรตึงๆครับเคลียร์ด้วยครับ
อะไรตึงๆเหรอ
ขาขาขา
เส้นมันยึด
เส้นเส้น
ไม่ตึง
ใช่ไหม
ประสาทขาเหรอ
ไม่ตึงได้ไงแม่งขาชาแล้วเมื่อกี้เจ็บชิบหาย
ใช่มันมันมันชาขึ้นมายันเอวอะไรประมาณนั้น
ตอนนี้กูปวดมากเลย
อะไร
ใช่ไหมปวดมากเลย
ปวด ปวดปวดปวดอะไรปวดอะไรปวดอะไรอ๋อ
ปวดหลังมากที่ผ่าน
ช่วงช่วงนี้กูก็โยกเอ่อยืนตรงๆไม่ค่อยได้หรอกช่วงเนี้ย
อืมทำไมเมื่อกี้ได้ยินคำว่ายืดวะ
ทำไมอ่ะ
ปวดหลังอะอะไรยืด
ใช่เหรอ
ไม่เลยสิ
อืม ค่ะ
เอ้ย
เราแต่ว่าคิดไปเอง
อะไรยืด
เอ้ยเอ้ยหรือหูไม่ดีวะเมื่อกี้ได้ยินคำว่าโยกเฉยเลย
นะครับนะ ท่านท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับนานๆผู้หญิงจะมาในช่องพวกเราทั้งทีนะ
เออ เออ จริง
นั่นน่ะสิครับไม่รู้เป็นไรกันไอ้พวกนี้
เล่นเล่น เล่นให้หนัก ต้องเล่นให้หนัก
มึงเล่นแบบไหนโบ๊ท
นี่พี่โอ๊ตไป นี่พี่โอ๊ตไปขายของ
เล่นแบบไหน
ฮะ
จากที่ไหนมาปะครับเนี่ย
เล่นแบบไหน
แซวแซวต้องแซวต้องแซวเออ อะไรเนี่ยเลนมึงมึงก็พากูลงต่ำเลย
ไอ้ไม่เคยใช่เหรอคะ
ไอ้เขินอุ้ยตายแล้ว
อะไรครับเนี่ย
นี่มันอะไรครับเนี่ย
กูรู้สึกรู้รู้สึกเริ่มปวดหัวแล้ว
ไม่
นะครับท่านผู้ชมครับก็
อาการไม่ค่อยดีช่วงนี้
ฝากติดตามด้วยนะท่านผู้ชม
ยาพาราด่วน
อ่าที่พวกเราไม่ได้ลงไม่ใช่ว่าพวกเราเลิกทำเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันครับไม่ค่อยได้อัด และไอ้กลุ่ม
ส่วนส่วนพวกพี่ส่วนพวกพี่จะเล่นตอนกลางคืนส่วนหนูนั้นจะเล่นตอนกลางวันใช่
แล้วก็ผมขอไม่เอ่ยชื่อกลุ่มนะครับมีกลุ่มหนึ่งที่มันแอนตี้ผมอะครับที่ว่าหาว่าผมทะเลาะกับ
เวลามันไม่ตรงกันแบบนี้
เพื่อนเพื่อนร่วมงานตัวเองไม่จริงนะครับ อย่าไปเชื่อมันนะครับ
จริงครับจริงครับจริงครับ
พวกผมห้าหกคนไม่เคยทะเลาะกันนะครับ อาจจะมีด่ากันบ้างก็
เคยครับ เคยครับเคยครับตอน
ด่ากันประจำ
แค่อัน
เย็นนะครับ
ครับ
นี้นะครับนะ
ตอนเย็นเลยครับตอนเย็น
เวฟ
แต่การ
เลยครับ
เวฟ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 
อะไรอะไร
เงียบปากไปซับมึงอะ
ใช่
ขอบคุณที่พูดแทนให้โอ้โห
ขอบคุณเหลือเกิน
ขอบคุณอย่างสุดซึ้งแทบจะจะลงไปกราบบอกให้
ขอโทษค่ะ แต่แล้ว
สองมือพนมมือ
ตอนนี้อย่าหาเพลงอะไรฟังแล้วนำมานั่งวาดรูปซึ่งอยากลองคิดไอเดีย
อ้าวดิ
เพลง อี ดี เอ็ม นั่นน่ะ
อืม
คือคาร์บอย
หรอ
ไม่
ไม่ไม่เว็บเว็บ
ไม่ฉันจะไม่เอาความกาวใช่ไม่ไม่ใช่ไม่
เวท เนี่ยเวทเวทเขาจังไรอย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชมนะ
จุดตัวเองหน่อยวะพี่
อ่ะอะไรนะอะไรนะแบบ
ช่วยตัวเองในการทำแผลใช่ไหม
ใช่ฮะ
เฮ้ย
อืม
มีคนปล่อย
ช่วยตัวเอง
ก็ทำแผลด้วยตัวเองไง
เครื่องบินลาดตระเวนมาแล้ว
เฮ้ย ไอเลน
เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะผมเวลร้อย
เลน
หืม
มึงปล่อยมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอส ของใครอ่ะของเพนเหรอเพนอัพเป็นลูกสามดิมันติดบัฟมึงเครื่องบินกูอ่ะ
ใช่เหรออ๋อเออใช่
<laughs> มันติดบัฟมึงคือกูอัพเป็นลูกสามแล้วไงมันติดบัฟมึงเนี่ย
ไอ้ยิกกดไม่
โอเค
เออ
เลน
เพื่อนผมเอ
มึง
ไม่ทัน
าเอาแชทผมไปทำมีมซะแล้ว
เฮ้ยเตยไม่มีแฟน ใช่ไหมเตยเตยไม่มีแฟนเนาะ
หืม ฮะ
เตยโสดใช่ไหมเตยเนาะเนาะเตยเนาะเตยโสดเนาะ
เอ้ยให้ผมบอกอะไรดีๆให้อย่าง
ว่า
พี่โบ๊ทไม่มีใครเอา
ปลาทูทอดแม่กลอง
ตามมาหน่อยสิ
ที่ใจดำไม่สนออกแม่งเลยเยอะกดออกแม่งเลย
เอา
สมใจ
อ่ะอ่ะอ้าว
sorry ครับ
สมใจเลยเป็นที่ใจดำ
เอ้ยผมเอ้ย
กดออกแม่งเลย
เฮ้ยผมขอโทษผมน่าจะพูดได้แรงกว่านี้
เออใช่เพนถูกต้องฮะ
อืม เฮ้ยเพนนายลืมเรื่องของเราไปได้ไงอะเพน
เออคุณกลับมาเรื่องนี้นะ
เฮ้ยใช่เหรอ
กลับมาเรื่องที่
มึง
หรือ
จะได้
มึง
เปล่า
นายนายทิ้งเราอะเพน
อ้าย
เออ
เลนเลนเลน
ไม่ได้ลืมหรอกเรายังจำได้นะ
ทำ ทำไมทำไมเพนต้องทิ้งเราอะ
กูจะบอกนะ
เลนเลน
ไม่ได้
มึงแก้ข่าว
เลน
ทิ้ง
กันเองนะรอบนี้ไม่ช่วยนะ
เลน เลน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 
อ่า
ท่านผู้ชม
คิดอย่างที่กูคิดใช่ไหมมึงน่าจะรู้ว่ากูเป็นอะไร
เพนเขาเป็นแฟนผมไว้ท่านผู้ชมแล้วเขาก็ทิ้งผมไปเว้ยด้วยการที่ว่า
เก
ใช่ค่ะและดิฉันก็เป็นสาววายด้วยค่ะ
เขาไปผู้ชายใหม่
ฮะ
เพนเพนเขาไปเจอผู้ชายใหม่เว้ยท่านผู้ชมเพนเขาทิ้งผมไปไงท่านผู้ชมดู
What? ไม่จริงไม่จริงไม่จริงบอกเลยไม่จริง
จริงครับจริงวันนั้นผมเห็นอยู่
เอาไปจับมือเขาทำไมอะไอ้เว็บ
วันไหน วันไหนบอกเลยวันไหน
ไม่ไว้ผมเดินผ่านหน้าเซเว่นไงแล้วผมเห็นเขาเดินจับจูงมือกันไปแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เวท บ้านมึงกับบ้านกูอยู่คนละที่กันไอ้เวท
โอ้แสดงว่าเขาแสดงว่าชอบเรื่องชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะเนี่ยเราเนี่ย
แต่บ้านกูนี่เสือก
ทำไมทำไมพี่
เออใช่
ขอบคุณครับที่พูดให้
ทำไมอะ อนาคตเป็นนักข่าวทำไมอะ
อ๋อนะเขานักข่าว
ข่าวภาคค่ำ
นักข่าว
ใครมันเปิด
นะครับ
ลุงแน่ไทยเว็บถ้าเว็บเป็นนะ
เพลงวะ
ไม่ไม่ดีเจดีเจไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ไม่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์
บอท
มั่นใจนะถ้าช่องโดนขึ้นมา
มั่นใจมั่นใจมึงกูก็โดนมึงไม่ได้โดนกูโดน
ถ้าถ้า โดนโดนหมดเนี่ยเหรอคะ
แผนตกลงเรื่องของเราว่ายังไงอะแผน
มันยังไม่จบกันมันยังไม่จบกัน
ก็ยังก็ยังได้อยู่นะ
นี่ไอ้สัตว์แต่ก็โดนอีกหรอไอ้มึงไม่เห็นอีกแล้วไอ้เพนเนี่ย
ดูอืม เอ่อเรียกชื่อถูกแบบ
กูไม่เกี่ยวนะรอบนี้
หยอกหยอกเล่นนะท่านผู้ชมนะหยอกหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะท่านผู้ชม
พี่โพสพี่โพส
อืม
อย่าจับจิ้นกันนะท่าน
หนูรู้สึก
หยอก
ผู้ชม
ว่าไม่ไว้วางใจ
อย่านะท่านผู้ชม
ในที่สุดก็ขอบคุณนะครับพี่โบ๊ทที่เรียกชื่อผมถูกสักที
ไม่ไม่เอานะ
<laughs>
ผมไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมนะฮะ
ฮะ
อยากแค่อยากกลับไปเป็นมากกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไอเพนมึงก็เลิกได้แล้วไอสัตว์
คือ
เดี๋ยวขอฝากรูปหนึ่งใน Discord หน่อยแล้วกันนะ
ผมมาจิ้นกับใครก็ได้ครับท่านผู้ชม
รับฝากไม่รับถอน
ไม่ใช่กูละคน
อืม
ที่ที่ไม่ใช่ผู้ชายฮะ
เพนเพนอัพเป็นเวลห้าได้ยังอ่ะ
อืม
กำลัง
ไม่ได้
เอ่อด้วย
คือ
พี่
ความ
ตอนนี้เครื่อง
เลนครับ
ที่ว่าเพื่อน
บินกูโดนบัฟมึงเว้ย
ด้วย
พี่เลนครับ
กูอัพเวลห้าเครื่องบินกูโดนบัฟมึงไอ้เหี้ย
พี่โป๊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 
พี่เลนครับนี่แหละพี่นี่แหละพี่คือความลับของผม
ว่าไงว่าไง
กูไม่มีตังค์
ฮะ
คือด้วยความที่ว่าเพื่อนผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเล่น Discord กันเพราะว่ามันเล่นไม่เป็น
แย่ว่ะ
และอีกอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ค่อยอยากเข้าด้วยเพราะว่ามันไม่ค่อยแบบอยากมาคุยกับผู้ชายอะไรแบบเหมือนแบบหนูอ่ะอ่าแบบนี้
ใช่
มีมีเฟซไหมมีเฟซไหมต้องหาเฟซแล้วล่ะ
ฮะมันเล่นแต่บอทไงพี่ บอทเข้าใจหรือเปล่า
แย่ ว่าตอนนี้ไอ้ฟุกไอ้ฟุกกำลังกุมขมับ
เข้าใจปะ บอทพวกบอทบอทในเฟซอะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดส่วนไหนออกดี
ตัดทุกส่วน
เพน อัพเครื่องบินอัพนั่นยังเป็นเวลห้าแล้วเรียบร้อยเออเครื่องบินกูโดนบัฟมึงไอ้
ครับ อ่าเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ทำไมอะ
ดูบนฟ้าเด็กหาย
ทำไมพี่ทำไมติดบัฟมาจะทำไมอ่ะ
เอ่มดู ดูเว็บเขาจะแปมข้อความนะคะทุกคนนะคะ ก็เลื่อน
ไอ้เว็บ มันเป็นข้อความ
เลื่อนบริหารนิ้วอย่างสบายใจ
มันเป็นข้อความทำไมในเว็บ
ไม่รู้อยู่ดีก็อยากสแปม
โดนตีนได้
อืมมันบอกว่าสแปมว่าโดบุลี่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 แล้วก็จุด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 นึกว่ากระสุน
ไม่ต้องบอกก็ได้
นึกว่ากระสุนสาย
โชคดีปรับสีแดงไว้อยู่มองไม่เห็น
<laughs> นะคือภาษาสีแดงไว้เลยอยู่ในการโทรใช่เลยครับผม การโทรหรือว่าโทรเข้าเนี่ยเขาไปแจ้งเตือนเดี๋ยวมันก็น่าหลับ ถ้าเวลาอยู่หน้าจอ อ่าสองอะไรที่
ใครเอาเซนที่มาวางทับที่
หืม
อ๋อนี่แหละ เดี๋ยว ดีเจครอบ
ไป ไปไปไปเออ
อุ๊ยดีเจวงดีเจมันครอบคลุมเลยนี่หว่า
ใช่ดีเจมันครอบคลุม
ใช่
ไปไหนพี่โฟ
ฮะ
ไปไปไหนพี่โบ๊ท
ไปไหน
เอ้าเมื่อกี้พี่โบ๊ทบอกเดี๋ยวมาไหมเหรอ
อะไรอะไร กูไม่ได้พูด
ไม่มีใครพูดเลย
ใช่เหรอ
ไอ้ที่นี่อคติกับกูแล้วเนี่ย
มึงได้ยินใครพูดกูเริ่มสงสัยแล้วตอนกลางคืนแล้วมึง
ใช่เหรอวะ
กินอาหารเที่ยงคืนเลยค่ะ
มึงมึงหึง มึงมึงหึงกูเหรอไอ้ไอ้เพนมึงหึงกูเหรอแทน
อ่าไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่ไม่ผมว่าผมดูดเยอะไปหน่อยวะ
ดูดอะไร
เออแต่ น้ำเปล่า
กันใช่
อ้าว
อะอะไรนะ
ดื่มน้ำเปล่าเยอะไป
ใช่เมื่อกี้ผมเพิ่งกินน้ำเปล่ามากินแล้วสดชื่น
กินแล้วลอย
ต้องบอกต้องบอกไหมว่ายี่ห้ออะไร
น้ำสิงฮะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกครับ
น้ำสิงฮะน้ำสิง
ผมตัวอะไรครับ
ฮะ น้ำสิงฮะเอาน้ำสิง
เอวผมเอเวอเรสต์ครับ
โอ้
มันเกี่ยวอะไรเนี่ยเขาให้สปอนเซอร์มึงกันปะเนี่ย
ไม่
ไม่
อืมถ้าเขาเข้าก็ดีนะถ้าเขาเข้าก็
ไม่ให้
ใช่
ดีนะ
เลย
ใช่ถ้าเขาเข้าก็ดีแต่เสียใจเขาไม่เข้าแค่นั้นเอง
น้ำสิงเขาเขาเขาไม่เคยให้เลยน้ำสิง
เออช่องทางติดต่อสปอนเซอร์ด้านล่างนะครับ
อีเมลครับ สล็อตทีวีศูนย์หนึ่ง แอทจีเมลดอทคอม
นี่ถ้าสมมติว่าดังนะแล้วแล้วเขากลับมาดูคลิปเก่าๆ
เขาอาจจะถอนสปอนเซอร์ไปเลยก็ได้เว้ย
เขาคงด่า เขาคงด่าว่าไอ้พวกนี้แม่งกะหาสปอนเซอร์ตั้งแต่ช่องน้อยๆเลย
ทำไมอ่ะทำงานแบบนี้ต้องหน้าด้านครับท่านผู้ชม
ใช่เหรอครับ
ด้านช่วยเอาไปที่ไหนเลย
อันอันนี้เรื่องจริงครับทำงานแบบนี้ต้องหน้าด้านครับนี่เรามาบ่นอะไรกลางคืนไม่ดึกดื่นที่หนึ่งที่
อืม
เป็นแนวน้อยใจ
สองเลย
เหมียว
นะ
นี่เราอันอันนี้ไม่เหมือนมาเล่นเกมอะอันนี้มันเหมือนแบบ
มันมันต้อง
มันเหมือนแบบพูดมันเหมือนแบบพูดพูดพูดไอ้พูดอะไรก็ได้
มาเหมือนมาระบายมาพูดพูดอะไรก็พูดอะ
เออ
เออแล้วเอาเกมเป็น
บ่นแล้วเรา
cutscene เฉย
นั่นน่ะสิคิดอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยไม่เราเล่นเกมนี่อัดเกมอยู่เหรอ
มีมีแมวอยู่สองตัวในดิส
เหมือนช่วงปรับทุกข์อะ
ๆเออใช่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 แบบ
นี้นะครับบอกเลย ใช่ไหมเรน
ตอนนี้ คือไม่ได้พูดเกี่ยวกับเกมนะครับล่าสุด
ใช่ค่ะก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย
นอกเรื่องไปทั่ว
ตอนนี้ วี ที บีเขาได้จากจากกันไปแล้วนะครับเขาเงียบกริบ
ใช่
ช่วงนี้ช่วงนี้โควิดทุกคนทำอะไรกัน
เลยนะครับ
เออ
นอนครับ
เขา อืม
นอนอย่างเดียวเลยฮะช่วงนี้
นอนสบายเลยครับ
ไม่ทำอะไรเลย
พี่โบ๊ทไม่ได้เพิ่มความเพิ่มน้ำหนักเลย
ไม่ได้เพิ่มเหี้ยน้ำหนักขึ้นมาตั้งสี่โลห้าโล
อ้วนว่ะ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอทำไมของผมไม่เพิ่มเลยวะของผมเพิ่มแค่โลเดียว
โอ๊ยทำไมแทงใจทำไมแทงใจแบบนี้อ่ะ ฮะ
I don't know
โอ้น้ำหนักก็แค่นี้อะตั้งสี่ห้าโลไอ้แบบ
อ้วน
ไม่นะ
อวบอวบมันเรียกอวบ
อ่า
อวบเป็นมะเร็งอวบแล้วสุดท้าย
เหี้ยเอ้ยกูกำลังจะพูดเลย
เด็กกำลัง
ไอ้นี่ก็
เด็กกำลังกินกำลังโต
มามั่ว
เว็บมันก็น่าจะเคยเห็นตัวกู
เรือดำน้ำ
ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็น
อืมเรือดำน้ำที่เป็นของเล่นนะ
ใช่ครับเรือดำ
เอาเอาไว้กับไอ้นี่ไปเล่นกับอ่างน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่า
แล้วถ้าของ
ใช่ครับ
กับเป็ดน้อยกับเป็ด
จริงอะ
น้อยกับห่วงยางใช่เหรอ
เล่นกับแมวน้อย
ห่วงยาง มันมันต้องดูโปรไฟล์ดูดูโปรไฟล์
เล่นกับห่วงยางได้ยังไง
<laughs> ห่วงยางที่อยู่ในอ่างอาบน้ำ มันไม่มีซื้อเอาอะไร
พูดพูดไปเถอะน่า
ตายแล้ว
ดีกว่าไปพูดเรื่องนั้น
อ้อจริง
นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดสิครับ
อัดอยู่
เอาเลย
ไม่มีคัดด้วย
โอเค พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทครับ
ซึ่งตอนเนี้ยกำลังคิดแบบอยู่ว่าควร
พี่โบ๊ทครับ
ครับ
จะลองออกแบบเสื้อ Roblox ดีไหม
ได้ยินผมป่ะพี่
ได้ยิน ทำไมครับเพน
เปล่าครับผมแค่อยากจะบอกว่าเล่นเกมมันยังมีโอเวอร์แต่ถ้ารักเจอเดี๋ยวมันจะ
อะไรครับเราหมดแล้วครับ
เร็วจัง
แล้วเพนโหนจะ
อย่าเลยอย่าเลย
จีบพี่ก็บอกมาดีๆก็ได้เพน
จะจีบต้องให้แม่มาขอนะ
ถ้าถ้าข่าวลือออกมาไม่ไม่ลงไม่ชูนะคะ
โอ้ยไม่มันเลยวันนี้ไม่มันไม่
ไม่ไม่ไม่
จะจีบพี่อะ เพนเพนเพนถามเตยยังว่า
ไม่เลยเลย
เลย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 
เตยเขายอมเปล่า
อะไรนะ
ฮะ
พี่ถามไม่เรียก
เสียงปืนแม่งดังไปวะ
เพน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 
ว่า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 
ทั้งทั้งทั้งกูและมึงก็อืมอะไรวะ
หลอนแดก
โดนกินกูแดก
ใช่แล้ว
พวกเราสมควรนอนได้แล้วนะ
ครับคอ
หลอนกันแล้วเนี่ย พูดพูดผิดผิดถูกถูกกันอยู่
เฮ้ยไม่เป็นไร ยังผมยังผมยังผมต้องเรื่อยๆ
เออ
ตอนนี้ วี ทีบี
อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนไปแล้วนะคะเรียบร้อย
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนเป๊ะเป๊ะ
เอานี่เวลาเที่ยงคืนแล้วโอ้
เออ
Happy New Year
เออนะ เราอัดเกมวันที่ยี่สิบห้าครับ ตอนนี้วันที่สามสิบแล้วครับ
เป็นเดือนแล้วครับ
ว้าว อ่ะ
มาม่ามาม่าหมดแล้ว
ได้เหรอวันนี้สิ้นเดือนแล้ว
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมดแล้วครับ
ไม่ยังไม่ยังไม่ใช่สิ้นเดือนวันนี้
วันจันทร์เมื่อไหร่มาครับ เงินอยากได้เงินเดือนครับ
อืม
หลอกเล่นครับ ผมรอวันที่สิบอยู่เดี๋ยวผมขอเงินหยอก
อืม
ใช่ไหม
อ่านี่เสร็จ
เฮ้ยมุกผมยังเล่นไม่จบเลย
อ่า มึงเล่นมาค่ะ
ผมลืมแล้วอ่ะ
อ่า ไม่ต้องเล่นแล้ว
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อืม เอ๊ะ
โอเคโอโอเคนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
นึก นึกนึกนึกว่าตัวเองหลุด
พี่โบ๊ทอะพี่โบ๊ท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  พี่โบ๊ท เล่นเกมมันยังมีโอเวอร์นะครับพี่
อ่ะ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
แล้วแล้วแล้วไอ้รักเธอเมื่อกี้ไปไหนละ
อ๋อถ้ารักเธอมันก็จะ forever ครับ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่กูไม่ตัดให้
อ๋อ
กูจะปล่อยมันจากไป
อันนี้กูต้องเถินใช่ไหมกูกูต้องเถินใช่ปะ
จบแล้ว ไม่ไม่ต้องผมคิดไม่ออก
ฮะ
เอ้ยเกี่ยวอะไรคิดไม่ออกวะ
อืม ตอนอย่าอย่างเงียบกันนะเพราะว่าเขารู้สึกแบบ
เออ
เสียน้ำเพื่อโรงเรียนแหละกินน้ำเกลือโรงพยาบาลและก็ขอของหวานแค่ส้นตีน
ตอนนี้คุยทางโทรศัพท์แล้วมันจะชอบหลุด
เตยเตยเตย
หืมแต่ว่า
อ๋อโอเคพี่ได้เลยโอ้จัดไปครับพี่
ยัง
ว่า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 พี่โกว่า
เอาเลย
แต่เขามึงไอเวทไอเพนมึงเหงาเลย
<laughs> ไอเวไอเว พี่โบ๊ทนี่เป็นครั้งที่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะพี่ที่พี่เรียกชื่อผมว่า
พี่บอส พี่พี่
รักพี่เด้อ
เกี่ยวกันปะเนี่ยโอ้โหดูจำนวน damage ที่มัน
ละคือพี่ พี่มีอะไรกับผมไหมพี่พี่หมั่นไส้ผมไหมพี่ไม่ขึ้นก่อนไปดูหรอก
มันโดน
เอาแน่นอนเวฟวันนี้เขาหมั่นไส้มากเลย หมั่นเข้าไส้เลยด้วยบอกให้
เออสงสารการแต่ละการเปิดคลิปของพวกเขาไหม
ขออนุญาตปิดเสียงเกมนะท่านผู้ชมว่ามันดังมากไม่ไม่ไม่ปิดดิ
เบาเอาก็ได้นะ
เบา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 
เอาละเบา เตยเตยเตย
เบาเบาพอๆกันหน่อยนะครับเบาเบาพอๆกันหน่อยนะครับพี่เนาะ
หืมว่าว่า ว่า
ไม่ไม่เล่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
อะไร <laughs>
หืม
พอบอกไม่เล่นต้องเล่นแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยพี่โบ๊ทเมื่อกี้ผมยังเล่น ต้องเล่นแล้วพี่ ถ้าถ้าถ้าพูดถ้าถ้าพูดอีกทีพี่เรียกเฉยๆแล้วพี่โยงไปอันอื่นผมจะไม่ว่าเลยแต่นี่ ยังไงมันก็ต้องเล่นพี่อืม
บินไม่เอา
อ่ะ
อืมได้เลย
สนใจกากระปุกหนึ่งไหมเพื่อน
หืม
ให้เขากระปุกเลยพี่น้อง
ใจ
เอาเลยเพื่อน
ใจเย็นเนาะ
พี่น้อง ขาวๆเลยพี่น้อง
อะไรของเขา
อ่า
มะม่วงพี่น้อง
กล้วย
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
กล้วยมะละกอมะนาวแล้วก็
อย่างอย่างเช่นว่ากำลังจะร่วงกำลังจะร่วงแล้ว
อะไรนะมันอะไรนะ
เออผม รู้เคยดูพี่เสกปะ
เริ่มจากมันจะ
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเคยดูพี่เสกปะพี่
ไม่เคย
พี่โฟเคยดูพี่เสกปะพี่
ไม่
พี่เรนเคยดูพี่เสกปะพี่
ไม่เคย
เฮ้ย พี่พี่ต้องมาดูพี่เสกเว้ยแล้วชีวิตพี่จะรู้สึก complete มากๆเลยเว้ยพี่
เตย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 
เลิก
เออ
จ๋า
จ๋าว่า
ใช่เว้ย
จ๋า
เตยเตยรู้เปล่า หมูที่ว่าติดมันน่ะยังไม่ยังไม่มันเท่าติดเรานะเว้ย
เอ๊ะ
ด่าไงครับด่าเงียบเลย
เงียบ
อืม
เข้าใจไปดีกว่ากู
ขอ
เข้าใจไปดีกว่า
ผมขอกราบประทานอภัยด้วยนะ
ผมนี่เข้า
เดี๋ยว
ครับท่าน
มุมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เชิญครับพี่โบ๊ทเชิญ
ไม่เก็ต
เข้ามุมก่อนเลยเข้าพรุ่งนี้ต้องเข้ามุมเลย
ครับเชิญไปไกลๆครับไปเล่นตรงนู้นครับ
เข้ามุมเข้ามุมมุมอยู่ไหนวะ
ยิงไปเลยครับทีม sniper
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทครับ
ยิง
อืม
วอเตอร์วอเตอร์
ไม่ต้องรีบนะครับพี่สีเนี่ยเดี๋ยวรถรถยังมีว่างพี่เดี๋ยวต่อจากพี่เล่นเลย
เข้ามุม เดี๋ยวเข้ามุมเลยกู
เดี๋ยวไปเสียญาพร้อมกันหมดนี่แหละ
เออ
กูไม่ไป
ไม่พี่เดี๋ยวพาไปหมดนี่แหละบอก
ไม่เป็นไรกูเกรงใจ แค่ยาเขาไม่ต้อนรับ
ไม่เป็นไรพี่ผมก็เกรงใจเหมือนกันโอ้พี่นรกยังไม่ต้อนรับพี่แล้วจ้ะ
อ้าวมึงรู้ได้ไงกูไปนรกกับกูมาแล้วใช่ไหม
มาเอ้าพี่ก็วันนั้นผมพาพี่ไป
ใช่เปล่า
ใช่
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เลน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 
เริ่มเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว
เลนเลน
เอาพี่เพิ่งรู้เหรอ
เลน
หืม
เรียนเยี่ยม
เออ
พี่เลนแม่งพี่เลนไม่เงียบพี่เลนต้องปล่อยมุกบ้างแล้วแหละพี่
มันมี เรา เราเราเราต้องไม่เงียบไปเลย เราต้องไม่เงียบไปเลย
พี่เลน เครื่องบินนี่แม่ง
เตยเตยเตย
อืมว่า
ไอติมอะเรียกว่าหวานเย็นไว้แต่ถ้าเธออะเรียกว่าหวานใจ โอ้เงียบหนักกว่าเดิมอีกสัส
อะไรวะ
ตอนแรกอาจจะหิ้วแล้วหิ้วดีกว่าว่ามีใครหิ้วนำป่ะ
โดดโดดโดดน้ำโดดโดดโดด
ไอ้คลิปนำ
กูขมวด
โดดน้ำแล้ว
มันไม่เหมือนเกมที่ต้อง
เอาเลยเลนเอาเลยนำเลย
ยิงปืนอะไรแค่เลือด
รู้สึกขมวดคิ้วเมื่อกี้
เอ้ย อืมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
เพชรมึง
เรนรู้ใช่ไหมว่ากูตอนนี้
รู้สึกว่าขมวดคิ้วใช่ปะ ปัดมาที่กู
ขมวด
ตอนนี้
รู้สึกไมเกรน
คิ้วอะ
กูเป็นยังไง
ขึ้น
<laughs>
เลนเลนตอน
ปวดหัว
แล้วถ้าเป็นบอส
เพน
พี่โฟครับผมไม่ได้จะบอกครับผมไม่ได้อยากจะ
ตาย สบาย
ไอเพน
ถามครับพี่
เพนเพนเพนพี่ขอบอกเพน
ครับ ครับครับครับ
ได้ข่าวว่าเพนใจว่างพี่ขอไปยืนข้างๆได้ไหม
อุ้ย
ได้ครับผมโอ้ยได้เลยโอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
เทซูซี่มาแล้วค่ะ
อะไรครับเนี่ยคู่เนี้ย
ได้เลย ผมบอกผม
อันนี้ก็เล่นใหญ่เกิน
พี่พี่โบ๊ทผมบอกแล้วไงพี่มันมันก็จะ forever ตลอดกาล
โคตรกระเทยเลยค่ะ
นั่นแหละจ้า
ได้ครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
อะไรแล้วครับท่านผู้ชม
โคตรกระเทย
บรรลัยแล้วฮะ
ว่าอะไรวะ
หนึ่ง
ถ้าอย่างไงก็ขอฝากไอ้นี่ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้พวกเรามาเล่นกันอีกก็กดไลค์กันเยอะๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปกันนะคะผมกับความวุ่นวายของพวกเรานะคะ
อะไรเพน เพนมึงทำอะไร
ไอ้เจ้าของของว่าความวุ่นวายเนี่ยขนาดเป็นคลิปยังวุ่นวายกันเลยนะ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ